โอเค สวัสดีครับ ผมออฟ Kuljaesol นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมนี้นี่คือ moxf8 นะครับ ผมรีวิวไปหลายครั้งนะครับกับ Mox F6 นะฮะ ซึ่งมีลูกค้าของผมเนี่ยถามผมเยอะมากว่าคีย์บอร์ด Synthesizer รุ่นนี้เนี่ยเสียงดีไหมเสียงเปียโนดีไหมเสียงอะคูสติกดีไหมแล้วก็เสียงทุกอย่างเนี่ยดีไหมผมต้องบอกว่า the best ครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมค่อนข้างที่รู้สึกว่า ตื่นใจกับตื่นตากับรุ่นนี้มาก เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวคีย์บอร์ด Synthesizer ของ YAMAHA เนี่ยปฏิวัติวงการของ YAMAHA เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเอาดึงเสียงจาก Motif นะครับ XF มาให้เราได้ใช้ แล้วก็ดึงเสียงจากพวก Synthesizer เนี่ยเสียงที่แสบๆ ดักๆ แล้วก็เสียงที่แบบว่าสุดยอดนะครับ มาให้เราได้ใช้กับ Synthesizer ตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานสตูดิโอ งานเล่นคอนเสิร์ต งานผับ หรือว่างานไลฟ์นะครับ หรือว่าคุณจะเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ และวันนี้ผมเอานำตัว moxf8 มาให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ชมผ่านทาง YouTube นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีทั้งหมด 88 คีย์นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีแค่เพียง 61 คีย์เท่านั้นนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าคีย์เนี่ยนะฮะ กดเบาก็เบาครับ กดดังก็ดัง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคีย์เปียโนแท้ๆนะครับ บวกกับเล่นแนว synthesizer ไปด้วยเนี่ย ต้องบอกว่า perfect คีย์บอร์ดและ perfect เปียโนมากๆนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังเสียงเปียโนกัน ลูกค้าอาจจะฟังเสียงจากตัว Mox F6 มาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยฟังเสียงจากตัว moxf8 ต้องบอกว่าตัวโมดูลเนี่ยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัว key touching เนี่ยนะฮะ ตัวนี้ perfect มากๆนะครับ เราลองมาฟังดูนะฮะ นะผมดีดเบามันก็เบานะฮะ ต้องบอกว่าผมเล่นกับตัวนี้เนี่ย feeling เหมือนกับผมเล่นกับเปียโนเลยนะฮะ ผมต้องบอกว่าลูกค้าที่ซื้อตัวนี้ไปเล่นเน นะครับต้องเป็นนักดนตรีอย่างแท้จริงนะฮะเป็นนักดนตรีที่ชื่นชอบในเสียงของเปียโนที่ชัดเจนเคลียร์น้ำหนักแน่นลึกและมีความใสนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณทุกอย่างนะครับและเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยนะฮะมีให้คุณมาครบพร้อมคือผมอาจไม่สามารถมาแพนกล้องได้เพราะว่า production ผมมีเท่านี้นะ <laughs> แต่เพียงแต่ว่าผมพยายาม present ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอยากให้คุณฟังด้วยเสียงก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของ feeling เนี่ยการฟังหรือว่าเรื่องของการสัมผัสที่แท้จริงเนี่ยคุณต้องมาที่ร้าน Kuljaesol นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงกีตาร์เนี่ยนะฮะผมชอบมากตัวเนี้ยผมขอดีอีกครั้งหนึ่งผมชอบจริงๆนะครับ นะฮะคือสุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็เซียนมากๆนะฮะตัวนี้นะครับไม่ใช่หมายถึงผมนะฮะต้องบอกว่า moxf8 มีจำหน่ายที่ร้าน Kuljaesol นะครับหากคุณต้องสั่งราคาพิเศษราคาไม่แพงแล้วก็บริการระดับ VIP นะครับเชิญมาชมที่ร้าน Kuljaesol สาขาโชคชัย4ได้นะครับตัวเรื่องเสียงอย่างอื่นเนี่ยผมจะไม่รีวิวแล้วนะฮะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยจาก Mox F6 นะครับผมรีวิวไปค่อนข้างเยอะมากแล้วนะฮะตอนนี้ผมจะมารีวิวกับพวกคีย์ของตัว Moxf8 เนี่ยต้องบอกว่า perfect pitch นะครับแล้วก็ perfect key มากๆนะครับโทรหาและปรึกษาครูออฟก่อนได้นะครับที่เบอร์ 087-564-5934 แล้วก็เบอร์ 097-402-8888 นะครับโทรหาครูออฟได้ตลอดเวลานะครับตอนนี้เรามีสายด่วนฮอตไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ชม Facebook นะครับได้ที่เบอร์ขอโทษนะครับชม Facebook ได้ที่ Kuljaesol Facebook นะครับแล้วก็ www.kuljaeson.com นะครับตอนนี้ครูออฟขอลาไปก่อนนะครับกับ moxf8 yamaha นะครับตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับสวัสดีครับ